คำถามประกันสังคม rewrite ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปดูแบบหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต หรือกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับ แล้วมีการระบุว่าใครจะเป็นผู้รับเงินสงเคราะห์นะครับ เราจะไปดูตัวอย่างหนังสือตัวนี้กันนะครับ ในสิทธิประโยชน์หนึ่งในม.33 หรือม.39 ก็ตามนะครับ มันจะมีสิทธิประโยชน์ในกรณีผู้ประกันตนนะครับเสียชีวิต ซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์เนี่ยผู้ประกันตนนะครับอาจจะต้องเสียชีวิตอันมิใช่เนื่องจากการทำงานนะครับ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 1 เดือนภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนเดือนถึงแก่ความตายหรือเสียชีวิต 2. สิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตนจงใจทำให้ตนเองบาดเจ็บนะครับทุพพลภาพหรือเสียชีวิต หรือยินยอมให้ผู้อื่นก่อให้เกิดขึ้นประโยชน์ทดแทนกรณีตายได้แก่นะครับได้แก่ค่าทำศพนะซึ่งจะได้รับ 50,000 บาท โดยจ่ายให้กับผู้จัดการศพนะครับใครคือผู้จัดการศพก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็ ผู้จัดการศพได้แก่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้ให้เป็นผู้จัดการศพหรือได้เป็นผู้จัดการศพ ผู้ประกันตน 2นะครับขอไข่สามีภรรยานะครับบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพ ผู้ประกันตนคอควายนะครับ3บุคคลอื่นซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนนะครับ แล้วก็นอกจากค่าทำศพแล้วนะครับยังมีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันด้วยนะครับปูก่อนนะใครที่ไม่เข้าใจจะได้รู้ กรณีเงินสงเคราะห์นะครับกรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตายให้จ่ายแก่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์นั้นแต่ถ้าผู้ประกันตนมิได้ทำหนังสือไว้นะครับก็ให้นำมาเฉลี่ยจ่ายให้กับสามีหรือภรรยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่ากันดังนี้ถ้าก่อนถึงแก่ความตายผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่36เดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึง120เดือนนะครับให้จ่ายเงินสงเคราะห์เป็นจำนวนเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย2เดือน 2 ถ้าก่อนถึงแก่ความตายผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่120เดือนขึ้นไปให้จ่ายเงินสงเคราะห์เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย6เดือนนะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์กรณีการเสียชีวิตได้แก่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้นะครับแต่ถ้าผู้ประกันตนมีได้ทำหนังสือระบุไว้ก็จ่ายให้แก่สามีภรรยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่ากันนะเฉลี่ยเท่ากันนะครับกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทผู้มีสิทธิ์สามารถขอรับคืนเงินกรณีชราภาพคืนได้ภายใน2ปีสามารถไปดูรายละเอียดนะครับได้ด้วยนะครับ หลักฐานเรามาดูหลักฐานกันหน่อย หลักฐานที่จะต้องใช้ในการยื่นคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณี การเสียชีวิตนะแบ่งออกเป็นนะครับกรณีค่าทำศพนะครับกับกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตค่าทำศพเนี่ยจะต้องใช้แบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีเสียชีวิตหรือสปส 2-01เป็นแบบคำขอยอดนิยมเลยนะครับ หลายๆเรื่องใช้แบบคำขอนี้นะแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้จัดการศพพร้อมตัวจริงหลักฐานจากฌาปนสถานหรือมัสยิดซึ่งแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพสำเนาใบมรณบัตรพร้อมตัวจริงสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์หน้าแรกที่มีชื่อและเลขที่บัญชีกรณีขอรับเงินทางธนาคารนะครับผ่านธนาคารดังต่อไปนี้ซึ่ง หนังสือสปส 2-01 จะเป็นแบบนี้นะ ให้ดูคร่าวๆอันนี้เคย ทำคลิปไปแล้วนะครับโอเคต่อมาถึงประเด็นสำคัญกรณีขอรับเงินสงเคราะห์ล่ะใช้อะไรนะครับก็ใช้แบบคำขอสปส 2-01 เหมือนกันแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์สำเนาทะเบียนสมรสของผู้ประกันตนของบิดามารดาของผู้ประกันตนถ้ามีสำเนาสูติบัตรของบุตรหรือสำเนาทะเบียนบ้านของบุตรกรณีไม่มีสูติบัตรและก็หนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนี่ มาถึงประเด็นแบบฟอร์มที่เราพูดถึงกันนะครับคือแบบฟอร์มหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณี การเสียชีวิตนะหรือกรณีการตายนะครับซึ่ง มีข้อความดังต่อไปนี้นะครับเขียนที่ วันเดือนปีนะครับข้าพเจ้านายนางนางสาวนะครับเป็นผู้ประกันตนอันนี้ต้องทำไว้ก่อนผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับเป็นผู้ประกันตนแสดงเจตจำนงว่าจะให้เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตแก่ใครนั่นเอง นะครับเพราะนั้นเราก็ระบุชื่อผู้ประกันตนไปเลยนะครับอายุเท่าไหร่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับขอแสดงเจตจำนงระบุผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีข้าพเจ้าถึงแก่ความตายตามมาตรา 72 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมปีพุทธศักราช 2533 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่ 2 ปีพุทธศักราช 2537 โดยหนังสือฉบับนี้เมื่อข้าพเจ้าถึงแก่ความตายข้าพเจ้าประสงค์จ่ายเงินสงเคราะห์แก่บุคคลรวมกี่คนนะครับดังรายชื่อดังต่อไปนี้ 1 2นะถ้ามี 3 ก็เพิ่มไป นะครับ แล้วก็ระบุเลขประจำตัวประชาชนนะครับของเขานะชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชนโทรศัพท์ด้วยนะโทรศัพท์ รายละเอียดต่างๆหนังสือฉบับนี้ข้าพเจ้า ระบุชื่อได้แสดงเจต เจตนาลงลายมือชื่อไว้นะครับต่อหน้าพยานและพยานได้ลงลายมือชื่อรับรองข้อความในหนังสือต่อข้าพเจ้านะครับผู้แสดงความ เจตนานะครับแล้วก็พยานลงชื่อตัวนี้ด้วยนะลงชื่อเลขประจำตัวประชาชนด้วย หมายเหตุ ให้ระบุเลขประจำตัวประชาชนของพยานด้วย 2 ให้ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ์เก็บหนังสือฉบับนี้ไว้เองเลย 3 เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตให้ผู้มีสิทธิ์นำหนังสือฉบับนี้ไปติดต่อเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่แห่งใดที่สะดวกทั่วประเทศ 4 หากมีการเปลี่ยนแปลงชื่อผู้มีสิทธิ์ให้ทำหนังสือ ฉบับที่ทำไว้ก่อนด้วยนะให้ทำลายนะครับเรียกว่า เราเปลี่ยนใจไงบังเอิญเราเปลี่ยนใจเราอาจจะต้องฉีกหนังสือนะครับแล้วทำหนังสือฉบับใหม่ไป 5 แบบหนังสือฉบับนี้เป็นเพียงตัวอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกเท่านั้นนั่นเองสามารถทำได้เองเลยนะครับแล้วก็ระบุเอาไว้เก็บ หนังสือตัวนี้เอาไว้นะครับก็เป็นอันจบนั่นเองนะนี่คือแบบฟอร์มหนังสือระบุให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตสามารถระบุเองได้การมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมารับผลประโยชน์ก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจนะบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงของผู้มอบอำนาจแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจหนังสือแจ้งผลการพิจารณาจากสำนักงานประกันสังคมยื่นคำร้องขอรับค่าทำศพสามารถยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่หรือสำนักงาน ประกันสังคมจังหวัดและสาขาที่สะดวกนะครับขั้นตอนขอรับผลประโยชน์ทดแทนผู้จัดการศพมีสิทธิ์ต้องกรอกสปส 2-01 พร้อมลงลายมือชื่อและนำมายื่นที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ เจ้าที่ตรวจสอบหลักฐานและพิจารณานะสำนักงานประกันสังคมมีหนังสือแจ้งผลการพิจารณาแล้วก็จะมีการพิจารณาสั่งจ่ายเป็นเงินสดหรือเช็คนะครับ หรือส่งธนาณัตินะครับหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ได้แนบไว้ในครั้งแรกนี่ก็เป็น เรียกว่าแบบฟอร์มละกันนะก่อนไปถึงแบบฟอร์มเราก็ต้องรู้รายละเอียดต่างๆก่อนนะครับอยู่ๆจะมาดูแบบฟอร์มเลยก็อาจจะงงนิดนึงมันต้องมีความเป็นมาเป็นไปนะครับ